หนาวแน่ ทั้งพายุฝนฟ้าคะนอง ทั้งหนาวแรง ลมหนาวลงทะเลก่อน หอบพายุฝนฟ้าคะนองเข้าไทยพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคใต้ทางตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล มาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสานทางตอนบนนะคะ รวมถึงอีสานฝั่งตะวันตกก็จะได้รับฝนเช่นกัน หลังจากนั้นก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ นอกจากในช่วงระยะเวลาดังกล่าวแล้วในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้านะครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกก็ยังคงมีอากาศเย็น เนื่องจากบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ แต่มีกำลังอ่อนลงบ้างนะครับ จึงทำให้ในบางพื้นที่ในช่วงนี้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้รับในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน จึงทำให้ในบางพื้นที่มีอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับในช่วงนี้ และในตอนกลางวันก็จะมีอากาศอุ่นขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพนะครับ เพราะสภาพอากาศมีความแปรปรวน ซึ่งนะครับในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้ อากาศยังคงคล้ายคลึงกันอยู่นะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสอง มกราคม จะเริ่มมีสภาพอากาศแปรปรวน จากบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก่อน ผลักดันในด้านของลมตะวันออก จากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและทะเลอ่าวไทย ให้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างก่อนนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกภาคใต้ทางตอนบน รวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ มกราคม จนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานทางตอนบน และบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงอีสานทางตอนบนในบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ แต่ในส่วนใหญ่แล้วนะครับฝนในชุดนี้จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยซะมากกว่านะครับ เพราะจะเป็นฝนชะช่อมะม่วง หลังจากฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้ว อุณหภูมิบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงในทุกภาคนะครับ ซึ่งในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะแผ่ลงมาปกคลุมในด้านของแนวตั้งนะครับ แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก่อน ดังนั้นฝนจึงเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนของเราได้นะครับ โดยส่วนใหญ่หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนและลาวทางตอนบน ค่อยๆขยับลงมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตามลำดับนะครับ แต่จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะเริ่มจากในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกก่อน หลังจากนั้น หลังจาก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก และหลังจากนั้นลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานส่วน ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า มกราคม ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ซึ่งในระยะแรกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อน หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ซึ่งในระลอกนี้นะครับ เรียกกันได้เลยนะครับว่าจะมีทั้งฝนจะมีทั้งหนาว ฝนปนหนาวนะครับ เตรียมตัวรับมือเลยนะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบน จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นจนถึงหนาวนะครับ ในระลอกนี้เตรียมตัวรับมือกันเลยนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูนะครับอาจจะมีอุณหภูมิแตะตัวเลขหลักเดียวได้นะครับในบางพื้นที่เตรียมตัวรับมือกันเลยนะครับส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ซึ่งภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและจะมีหมอกในตอนเช้าทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับโดยต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศานะครับ ที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นนะครับ ตอนล่างของภาคจะมีฝนเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนมากจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ